สวัสดีค่ะพี่น้อง แล้วก็มาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้ก็ได้ไปเห็นโพสต์ของน้องออยเลอร์เนาะพี่น้อง ผู้ที่ร้องเพลงความรู้รอบเอว ความรู้รอบเอวนั่นล่ะ เพลงนั้นก็ถือว่าดังแฮงเด้พี่น้อง ดังแฮง แต่ที่น่าตกใจเลยคือว่า เอ้า นายห้างบ่ได้ลงทุนให้ น้องเป็นคนลงทุนเอง หลังจากลงทุนเองก็ได้ปล่อยไปที่ช่องของตัวเอง หลังจากปล่อยไปที่ช่องของตัวเองก็มีกระแสนั่นล่ะ ก็ได้หลายยอดวิว หลังจากนั้นนายห้างนี่ก็ได้ติดต่อไป เพื่อให้น้องมาเป็น เขาเอิ้นหยังล่ะ มาอยู่ในค่าย เห็นแววเด็กน้อย อยากปั้นเด็กน้อย ก็เอามาอยู่ในค่าย แล้วก็เลยขอให้น้องนี่ลบเพลง ขอให้น้องลบเพลงแล้ว แล้วก็มาใส่ไว้ในช่องเจ้าของ ช่องค่าย โดยสิเว้าปากเปล่ากับน้องว่า เอ้ย เนี่ย 70-30 นะ หรือว่าทักแชท หรือว่ายังไงนี่แหละ ถ้าฟังบ่ผิด ถ้าอ่านบ่ผิด ถ้าจำบ่ผิดเนาะ หลังจากที่ว่าน้องเนี่ยได้ใจอ่อนยอมเฮ็ดตามที่นายห้างเว้า นายห้างก็บ่ได้ให้น้องเลย ที่จริงน้องเนี่ยจะได้บินไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ แต่เมื่อนายห้างชวนมาทำเพลง มาหา เว้าง่ายๆ เหมือนให้โอกาสในการสร้างเงิน สร้างทอง สร้างชื่อเสียงนั่นล่ะ น้องก็เลยตัดสินใจทิ้ง เขาเอิ้นว่าทิ้งโอกาสในการศึกษา เพื่อที่จะมาเอาโอกาสในด้านการเป็นศิลปิน ก็บินกลับมาไทยด้วยเงินค่าตั๋วเครื่องบิน 40,000 บาท แต่พอมาถึงแล้วทางนายห้างให้คืนเพียง 20,000 บาท อันนี้ก็บ่ถือว่าน่าเกลียดอิหยังมากมาย ก็อย่างว่าล่ะ คนละครึ่ง ผู้มาตามฝันครึ่งหนึ่ง นายห้างซอยครึ่งหนึ่ง แต่สิ่งที่น้องบ่เข้าใจคือว่ายอดวิวได้อย่างหลาย เป็นหยังน้องคือบ่ได้ส่วนแบ่ง <coughs> โอ้ ขอโทษพี่น้องเอ้ย อดจามบ่ได้ ว่าเป็นหยังน้องคือบ่ได้ส่วนแบ่ง บัดทีนี้พอได้ทวงถามกับนายห้าง นายห้างก็ได้เว้าประมาณว่า เหมือนกับว่าคล้ายๆ ทวงบุญคุณ ว่าเนี่ย กูอุตส่าห์มึงมาจากนั่นจากนี่ แล้วเอามาขึ้นร้องเพลงกับอันน้องผลไม้ บัดนี้หลังจากที่ว่าจั่งซั้นแล้วแล้วก็มีเรื่องมีราวกัน เฮ็ดให้ระเหเร่ร่อนออกไป คล้ายกับเรื่องของอาร์มชุติมา ก็เลยได้จบกันแบบบ่สวย หลังจากจบกันแบบบ่สวย น้องก็บ่ได้รับค่าชดเชยหรือค่าอิหยังใดๆ ก็คือหายไปเลย บัดนี้พอมีข่าวมีกระแสเกี่ยวกับการทวงบุญคุณอาร์มชุติมา ก็เลยเฮ็ดให้น้องออยเลอร์เนี่ย ออกมาโพสต์ในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้รับความยุติธรรม เอาจั่งซั้นเถาะ เพราะว่าในมุมมองของข้อยการออกมาโพสต์แบบนี้ก็แสดงออกถึงจุดยืนในหลายๆ อย่าง ซึ่งข้อยมีความรู้สึกว่า นายห้างเล่นกับความ อิหยังเขาเอิ้น เล่นกับความฝันของเด็กน้อยบ้านๆ แต่ก็ยังว่าล่ะ เขาคือนายห้างของค่าย บ่ได้เฮ็ดการกุศล เขาก็ต้องอยากได้ผลประโยชน์นั่นล่ะ เอาเว้าอีหลี ก็ถือว่าเด็กน้อยรุ่นนี้ได้สร้างปรากฏการณ์ยอดวิวหลักร้อยล้าน สิ่งที่ได้คือประสบการณ์ที่หลายกว่า การให้ใจมันก็บ่ได้ดีเสมอไป เมื่ออีกคนหนึ่งบ่ได้ให้ใจกลับคืนมา เพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่าง เขาอ้างอิงที่หลักฐานที่กระดาษ บ่ได้อ้างที่ลมปาก ออกไปแล้วก็แล้วไปจั่งซี้ มันบ่มีหรอก เหมือนอย่างอาร์มเนี่ยที่เว้าเรื่องลิขสิทธิ์เพลงว่าหลังจาก 10 ปีจะได้ลิขสิทธิ์เพลงกลับคืนมา ซึ่งหลายคนก็เว้าว่าในลักษณะแบบนี้บ่มีทางหรอก มีแต่ให้อาร์มเดินหน้าต่อไปเพื่อสร้างผลงานใหม่ๆ ทิ้งอันเก่าๆ ทิ้งอดีตที่มันบ่ดีไป ให้มันเป็นแค่เพียงความทรงจำ นั่น ว่าไปโน่นเนาะพี่น้อง หลายคนก็เชียร์ให้เดินหน้าไปเรื่อยๆ เพราะว่าเดินออกมาไกลแล้วก็บ่ต้องไปคิดถึงอิหยังที่บ่ดี ทุกสิ่งทุกอย่างแฟนคลับเข้าใจอยู่แล้ว และทางนายห้างเองก็ออกมาโพสต์ในทำนองว่าบ่ได้ทวงบุญคุณ แต่อยากให้เขาฮู้ว่าจุดแบบเหมือนกับว่า จุดเริ่มต้นเขามาจากผู้ใด ก็ว่ากันไปเนาะพี่น้อง หลังจากนั้นก็ โอ้โห เนาะ เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่เดือด เดือดเหมือนกัน แต่ข้อยก็มีความรู้สึกว่าถ้าเด็กน้อยซุมนี้นิ่งได้ นิ่งได้ ก็บ่มีหยังดอก เอาเว้าอีหลี อาร์มก็เดินหน้าสร้างผลงานต่อไป นายห้างเขาก็คงจะหาอันนักร้องใหม่ๆ เข้ามาในค่าย แล้วต่างคนก็ต่างเฮ็ดหน้าที่ของเจ้าของ เขาอยากทวงก็ให้เขาทวงไป แต่ว่าเป็นยังไงแฟนคลับ FC นี่เห็นอยู่แล้ว บ่เป็นหยังดอก อย่างน้องออยเลอร์เนี่ย ออกมาเว้าก็ดีเหมือนกัน จะได้ตีแผ่ในอีกมุมหนึ่ง ให้ประชาชนได้รับรู้ หรือแม้กระทั่งถ้าน้องอยากสิไปในทางกฎหมายก็ต้องหาผู้รู้ผู้นู่นผู้นี่มา แต่อย่างว่าแหละ น้องก็แค่ต้องการที่จะบอกว่าน้องบ่ได้รับผลประโยชน์ใดๆ อย่างที่หลายคนเข้าใจว่าน้องอาจจะได้รับเงินค่าอุดปาก ค่าปิดปาก ส่ำนั้นส่ำนี้ แต่จริงๆ น้องไม่ได้อะไร แต่ว่าน้องยอมจบออกมา เพราะบ่อยากให้เขาทวงบุญคุณละมั้ง ข้อยก็มองไปในรูปแบบนี้ เพราะว่าตอนนั้นนายห้างเขาก็ลงทุนเนาะ เพราะว่าเรียกได้ว่าต่างคนต่างเริ่มต้น ต่างคนต่างอยากได้นั่นล่ะ ก็ว่ากันไป แต่ก็ยอมรับว่าออยเลอร์เนี่ยก็เป็นคนมีความสามารถนะ ร้องผอกร้องเพลง ใช่คนที่ร้องเพลงจื่อในใจนำบ่ หรือว่าจั่งใด หรือว่าข้อยเฒ่าแล้วข้อยจำหน้าผิด แต่ก็ถือว่าน้องเป็นคนมีความสามารถ เป็นรุ่นเดียวกันที่ถือว่าสร้างชื่อเสียงได้เยอะมากๆ เลย สำหรับเด็กน้อยรุ่นใหม่ ในวงการศิลปิน บ่ว่าสิเป็นนักร้องเป็นหยัง แต่งเองร้องเอง ดังเอง ถือว่าเก่ง ถือว่าเลิศ ถ้าจะกลับเข้ามาในวงการก็มีค่ายก็มี บ่มีค่ายก็ซ่าง อยากสิเฮ็ดเพลงทิ้งๆ ลงยูทูบก็ว่ากันไป ก็ติดตามกันต่อไปว่าสิเป็นยังไง อย่างว่านั่นล่ะ ก็ให้กำลังใจน้องออยเลอร์ ให้ผ่านมันไปได้ ผ่านความเสียใจตัวนี้ไปได้ แต่ถ้าผ่านบ่ได้ก็นั่นแหละ ว่าไปตามกระบวนการ ถ้าน้องมีหลักฐานนะ เนาะ